มันมีการผิดพลาด ซึ่งทำให้เราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือจิตตกเลย
อืม อืม
รู้สึกว่ามันแย่ที่สุดในในช่วงชีวิตนั้น
อืม
ซึ่งตอนนั้นต้องบอกก่อนนะว่าเราผ่าตัดมาประมาณ
อืม
ห้าครั้ง
อืมผ่าตัด
อ่าเป็น อันนี้พูดได้ใช่ไหม
พูดได้พูดได้พูดได้
เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ถือว่าเป็นการแชร์เนาะมะเร็งเม็ดเลือดขาว มัน
อาจจะมีร้องไห้บ้างนะ
อ้อ
แต่ว่า
ครอบครัว แต่เข้าใจแหละตอนนั้นก็ มีลูกอายุเท่าไหร่เนาะ
นะตอนที่รู้อะลูกห้าเดือน
อืม
คือเหมือนแบบ
แต่ซึ่งตอนตอนที่ลูกยังห้าเดือนเราก็ยังต้อง
ลูกเพิ่งจะจะหย่านมใช่เพิ่งหย่านมค่ะ
ต้องไปทำ
แต่ตอนนั้นเราเรายังทำอยู่เรายังทำหน้าที่ของเรา
อืม อืม
เราจะให้คนอื่นเห็นไม่ได้ว่าเราอ่อนแอ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยากมาแชร์เรื่องราวของน้องสาวผมคนหนึ่งนะครับน้องคนนี้เป็นน้องที่สนิทกับผมผมขออนุญาตเรียกเป็นน้องปอนะฮะว่าจะติดปากแต่ตอนนี้เขาอยู่ในฐานะของอาจารย์ปอนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ ความเป็นมายังไงที่แบบอยู่ดีน้องปอมาทำเป็นอาชีพนี้ฮะ
สายมูใช่ไหมคะ
ใช่
ปอต้องเกริ่นก่อนนะ ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเนาะเราเราอยู่กับยาย และยายเป็นคนที่ทำบุญค่ะ ชอบชอบไปทำบุญชวนเราไปงานศพ
อืม
งานบวชอะไรเนี้ยเราก็จะไปล้างจานไปทำบุญอยู่เสมอใช่ไหมแต่ด้วยความที่ด้วยลุคของเรา
อืม อืม อืม
ตั้งแต่เรียนเลย ยันมหาลัยอาจจะมองว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่เด็กเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ
อืม อืมเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆจากที่เราเห็น
ใช่คนอื่นก็เลยจะมองว่าเราเอ้ย ไม่น่าจะสวดมนต์ไม่น่าจะทำบุญหรอกอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
เราชอบสายมูอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้ววันหนึ่งมันมีเหตุการณ์ที่พลิกหนักๆคือในเรื่องของการทำศัลยกรรม
อืม
อันนี้ขอไม่เอ่ย
อืม
ว่าเป็นที่ไหนนะ แต่ว่าแค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังตั้งแต่แรก
อืม อ่าศัลยกรรมตรงไหนเอ่ย
ในเรื่องของตาค่ะ
อืม
อ่ามันมีการผิดพลาด
อืม
ซึ่งทำให้เราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือจิตตกเลย
อืม
รู้สึกว่ามันแย่ที่สุดในในช่วงชีวิตนั้น
อืม
ซึ่งตอนนั้นต้องบอกก่อนนะว่าเราผ่าตัดมาประมาณ
อืม
ห้าครั้ง
อืมผ่าตัดเกี่ยวกับ
ใช่ที่ที่บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วค่ะ
ดวงตา
แบบลูกศิษย์หรืออะไรเงี้ยที่มาสักกับเราแต่อาจจะไม่กล้าถามเนาะ
อืม อืมอย่างนั้นถามแทนเลยฮะว่าตอนนี้คือปัญหาปัญหายังมีอยู่ไหมหรือว่าหายแล้วหรือยังไงเอ่ย
แล้ว ได้ ปัญหา อ่าก็จะเป็นรอยค่ะ เป็นรอย
อืม
เป็นรอยอยู่ที่เห็นได้ชัด
อืม
แต่ก่อนเรามีความกลัวนะ ความกลัวในเรื่องที่เราออกจากออกมาพูด
อืม อ่าทำให้เราไม่มั่นใจถูกไหม
ถูกต้องไม่มีความมั่นใจเลย
อืม
เราชอบสายมูอยู่แล้วเราก็แบบยิ่งเป็นแบบเนี้ย
อืม
เรายิ่งเข้าวัดทำบุญสวดมนต์
อืมอืม
แล้วแม่เราเนี่ยได้บอกว่าอ่ะลองโทรไปหาพระอาจารย์คนนี้สิท่านนี้สิ
อืม
อ่ะลองไปดูเผื่อเราจะรู้สึกว่าดีขึ้น
ที่คุณแม่เป็นคนแนะนำมา
ใช่ค่ะใช่
อืม
แล้วเราก็เลยได้โทรไปหาพระท่านนี้เนาะ
อืม
เราก็ถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตาเรื่องหมอเพราะเราจิตตกตอนนั้นเราก็แย่
อืมอืม
พระท่านก็เลยทักมาว่า ตาเนี่ยยังไงก็หายหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้หายเป็นปกติแต่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนหมอคนนี้เก่ง
อืม อืม ช่วงชีวิตตอนนั้นอยู่อายุประมาณเท่าไหร่
เพิ่งเรียนจบค่ะพี่
เพิ่งเรียนจบเลยช่วงกำลังแบบอ่า
ใช่ ทำงานกำลังจะทำใช่ใช่จุดรอยต่อเลยแล้ว
เรียกจุดต่อเลยนะช่วง แล้วก็มาเกิดเรื่อง
ใช่ค่ะเกิดเรื่องกับเรามันตรงอ่ะพี่จะถามว่าตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะแต่ที่ท่านบอกมาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้เราสบายใจขึ้นด้วยว่ายังไงเราก็หา
เรื่องอ่า อืม การที่อาจารย์แนะนำมาเป็นจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนเลยค่ะว่าเฮ้ย
อันนั้นจุดเปลี่ยนที่หนึ่งเลยนะ
สายมูบางทีสายมูมันมีหลายหลายแบบนะพี่อันนี้ต้องบอกก่อนบางคนอาจจะเป็นในเครื่องรางความเชื่อที่เราคิดว่าแบบทำแล้วสบายใจอันนี้คือคือความเชื่ออย่างหนึ่งของเรา
อืม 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 อืมเริ่มมาสนใจเกี่ยวกับศาสตร์ลายมือตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อืมการเริ่มใช่ไหมก็คือตั้งแต่เราเชื่อ
อืม
เราเป็นคนที่สวดมนต์อยู่แล้วเรามีความเชื่อเราก็เลยศึกษาด้านนี้ค่ะโดยเฉพาะเลยนะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นศาสตร์ลายมือ
อืม อืม เราจำเป็นต้องสักลายมืออย่างเดียวไหมหรือว่า อันนี้ผมถามจากคนไม่รู้นะว่าผมผมไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะว่าทำไมต้องเป็นการสัก อ่าถ้าเป็นการเขียนได้ไหมหรือว่าการทำอย่างอื่นอะอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเป็นการสักครับ
ทำไมจะต้องเป็นการสักใช่ไหมคะเพราะว่าการสักเนี่ย มีความเชื่อว่าการที่เราเนี่ยเส้นของเราอะที่ลายมือของเราที่มันยังขาดอยู่ถ้ามันมีการขาดหรือว่าการจางแตกแขนงเส้น
อือฮึ อือฮึ
เนาะถ้ามันไม่เชื่อมกันแสดงว่าจุดจุดนั้นน่ะ
อืม
มีการอย่างเช่นในเรื่องการเงินก็ได้
อือฮึ
มันจะทำให้การเงินใช่ทำให้การเงินเราเนี่ยติดขัดก็ได้ค่ะเก็บเงินไม่อยู่แต่ย้ำว่าต้องดูในช่วงอายุของเขานะคะถึงจะดูได้แม่นยำใช่
อ่าเหมือนเส้นการเงิน อืม อืม เราก็
มันจะได้เกิดเป็นเส้นจริงๆธรรมชาติของเรา
และการสักครั้งหนึ่งเนี่ยอ่าอายุของเส้นประมาณเท่าไหร่อะ
หมายถึงระยะ
ที่จะจางใช่ใช่
ที่จะจางใช่ไหมถ้าเป็นสีหมึกอะมันจางอยู่แล้วเพราะว่าฝ่ามือเนี่ยมันไม่มีรูขุมขน
อืม
นอกจากว่าบางที่ เขาจะสักลึกอ่าสีมันก็เลยติดค่ะใช่อย่างเรื่องเส้นลายมือลายมือมันมีการเปลี่ยนเนาะแต่ว่า
อืมอ่าลึกอะอืม อืมใช่
ส่วนใหญ่แล้วอะที่มันเปลี่ยนก็คือจะเป็นเส้นย่อยๆ
อื
ข้างในลายมือของเรา
ม อืม
อ่าห้าหกเดือนจะเปลี่ยนทีนึงค่ะ
อืมห้าหกเดือนเนาะ
ใช่แต่การสักเนี่ยก็คือการทำเส้นหลักๆในเรื่องของเส้นการเงิน
อืม อืม
เส้นการงานวาสนาพวกนี้มันจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิต
อืม ที่เส้นเนี่ยอ่ะอย่างเช่นเส้นที่เห็นชัดๆถูกถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
งั้นขออนุญาตอาจจะถามเป็นคำถามอาจจะแรงนิดนึงนะสำหรับน้องก็คือ
ได้
เปลี่ยนดวงคนอื่นได้แต่สามารถเปลี่ยนดวงตัวเองได้ไหมอย่างเช่น อ่าอาจารย์รู้ใช่ไหมว่าเส้นไหนดีเราใส่ทุกอย่างที่แบบดีที่สุดมาใส่ในลายมือเราเลยทั้งสองมือเลยอันเนี้ย มันเป็นไปได้ไหม
การเปลี่ยนเส้นให้ดีขึ้นเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ ตัวเราตัวเราเองเลยอ่ะ
เปลี่ยนได้ค่ะ จากประสบการณ์ของเรานะ
อืม อืม
แต่ว่าในเรื่องของการกรรมที่เราจะต้องเจอเนี่ยทุกคนมันมีกรรมเป็นของตัวเองแต่ละคนเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ยังไงก็ต้องเจอวิบากกรรม
อย่างเช่นอะไรบ้างฮะที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ
ใน ในกรรมที่ ที่เราต้องเจอใช่ไหมเรื่องสุข
ใช่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
สุขภาพค่ะ
สุขภาพเนาะ เป็นยังไงมาเป็นอะไรมาก่อนเลย
อ่าเป็น อันนี้พูดได้ใช่ไหม
พูดได้พูดได้พูดได้
เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ถือว่าเป็นการแชร์เนาะมะเร็งเม็ดเลือดขาว มันค่อนข้างร้ายแรงนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงกับที่พอเราเรารู้ว่าเราเป็นแล้วเงี้ย เรา
จะต้องทำยังไง
ใช่เราต้องทำยังไง
เอาตอนแรกนะตกใจแต่รู้สึกว่า
ใช่เพราะพี่ฟังพี่ก็ตกใจว่าแบบ เฮ้ยมันมันมันไม่ใช่เรื่องอะไรนะมันคือมะเร็งนะ
อืม
อืม
ตอนนั้นเราคิดว่าตอนแรกเราตกใจแต่ว่าหลังๆเราคิดว่าแค่มะเร็งเองอะ
อืม
อืมแต่กังวลตอนแรกกังวลเรื่องเรื่องผมนั่นแหละเรื่องผม
เออเออเออ อืม
กลัวกลัวไม่สวยเพราะว่า
อ่าโอเค
ด้วยด้วยความที่เราเนี่ยเรื่องตาด้วยอย่างใช่เฟลเฟล
เป็นจุดที่สองที่ทำให้เราไม่มั่นใจมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะทำให้เราไม่มั่นใจมากขึ้นแต่พอเป็นเนี่ย ตอนที่เรารักษาเนาะมันก็จะมีความเจ็บปวดความทรมานมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เราก็สู้
อืม
สู้เพราะว่าเราคิดว่า ยังมีอีกหลายคนที่
แย่กว่าเรา
ยังแย่กว่าเราและรอเราอยู่
อืม อืมอืม
การหายเนี่ยถ้าทำในเรื่องของเราทำคีโมเนาะต้องบอกเราทำคีโมมันก็ห้าสิบห้าสิบ
อืม ทำตอนนี้ทำมากี่ครั้งละ
สี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้งแล้ว
สี่ครั้งคือเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้คือโรคสงบ
อืม
อืม แต่แต่ระหว่างนั้นเนี่ย มีใครหลายๆคนเลยที่ไม่เคยเห็นในในมุมของเราว่า
อืมอืมอืมใช่ใช่
เรา เราก็มีเรื่องที่ทุกข์นะ
อ่ะมันเป็นกรรม
อ่า
มันเป็นกรรมของเรานะ
มันเป็นกรรมที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของสุขภาพที่บางทีเราอาจจะไม่ได้โทษกรรมซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยบางทีเราต้องมีการ
อืมอืม
มีสติอะณตอนนั้นเราจะทำไงให้เราหายเอาจริงๆนะ
อืม อืม อืม
คิดคิดอย่างเดียวว่า บางทีทุกวันต้องตื่นขึ้นมาให้ได้
อืมณ
หมายถึงว่าตอนทำคีโมนะ
อ่าณตอนนั้นดีกว่าเขาถามว่า
ใช่
อะไรที่ทำให้เรา ไม่ยอมแพ้หมายถึงว่าพอเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งอ่ะ หลายๆคนนะจากจากที่ผมดูข่าวมาคือเราจะรู้สึกว่าเรายอมแพ้เราเป็นมะเร็งเรานอนอยู่กับเตียงเราไม่ทำอะไรเลยเราทิ้งทุกอย่างเนี่ยอะไรที่เป็นจุด ที่เราจะสู้กับมัน ไปได้อะอืม
ครอบครัว
ขนลุกเลย
<laughs> อาจจะมีร้องไห้บ้างนะแต่ว่า
อ่า ครอบครัว แต่เข้าใจแหละตอนนั้นก็ มีลูกอายุเท่าไหร่เนาะ
นะตอนที่รู้อะลูกห้าเดือน
อืม
คือเหมือนแบบ
แต่ซึ่งตอนตอนที่ลูกยังห้าเดือนเราก็ยังต้อง
ลูกเพิ่งจะจะหย่านมใช่เพิ่งหย่านมค่ะแต่ตอนนั้นเราเรายังทำอยู่หมายถึงว่า
ต้องไปทำ อืม
เรายังเรายังทำหน้าที่ของเรา
อืม อืม
เราจะให้คนอื่นเห็นไม่ได้ว่าเราอ่อนแอ
อืม
ซึ่งทุกคนมาเนี่ยเขามีความทุกข์ของเขาอยู่แล้วเราจะมาให้เขาเห็นความทุกข์ของเราไม่ได้
อืม
เราจะต้องเข้มแข็งเหมือน
เขาเรียกอะไรมันเป็นหน้าที่เนาะ
เรา ใช่มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเราเคยปฏิญาณตนว่าเราจะช่วยเหลือคน
อืม อืม
คือเอาง่ายๆเสียสละตัวเอง
อืม
มากกว่า
อืม
มากกว่าคนอื่น
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งบทเรียนนะแบบ ทั้งที่เรายังรู้สึกว่าเราแย่อยู่แต่หน้าที่ของเราคือการช่วยคนนะ ว่าทั้งทที่น้องยังต้องไปทำคีโมอยู่ แต่ก็มีเขาเรียกละเขามีลูกค้าเนาะเขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา
ใช่ค่ะทุกคนมานะบางคนก็
น้องก็ต้องเสียเสียสละนะมาดูแลในส่วนนี้
คือบางคนมาพี่ อันอันนี้เรียกเป็นพี่แล้วเนาะ
อืมด้วยหลายเรื่องพี่เลย
คือบางคนเขามาความหวังของเขาเขามีความทุกข์บางคนจองมาเป็นเดือนเดือนเนาะ
อืมอ่าใช่ใช่ใช่อืมเข้าใจ
เราเราก็เข้าใจเขานะใช่ไหมวันสุดท้ายของของการที่เราจะพรุ่งนี้ต้องไปนอนเรายังรับลูกค้าอยู่เลยอะซึ่งลูกค้าไม่ได้รู้เลยว่าว่าเราว่าเราเป็นอยู่บางทีแบบ
อืม ไม่รู้
แขนบวมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องเข้มแข็งเราสู้
อืม
อืมคืออยากจะบอกใครหลายคนนะคะที่อาจจะไม่ได้เจอแบบเราหมายถึงว่าเรื่องสุขภาพแบบเรานะ อาจจะเจอเรื่องอื่นอยู่แล้วท้ออยู่นะคะคือบางทีเราต้องเข้มแข็งนะใจเราสำคัญที่สุด อืมอย่าลืมว่าคนข้างหลังเนี่ย
อืม ใช่ใช่
บางคนเขาต้องการจากเราคนในครอบครัว
อืม
ถ้าไม่มีเราแล้วเขาจะอยู่ยังไง
มันคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะนะยังไงสุดท้ายก็ต้องเป็นครอบครัวนะครับที่ทำให้เรา
ถูกไหม ต้อง ถูกต้อง
เข้มแข็งได้
ถึงเวลานะคะครอบครัวสำคัญที่สุด มีแต่ครอบครัวทั้งนั้นเลยที่ให้กำลังใจอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่เป็นเนี่ยเราไม่ได้บอกใครเลย
ใช่ อืม อืม
เพราะว่าเรากลัวเรากลัวว่าคนอื่นอ่ะจะมองเราว่า
อืม
เฮ้ยมาทำอันนี้แล้วเราสุขภาพไม่ดีเรา
อืม
จะมองว่าคือเราไม่อยากเป็นคนที่น่าสงสารในสายตาคนอื่นเราอยากเข้มแข็ง
อืม จุดหนึ่งนะจุดหนึ่งที่เห็นจากน้องปอนะก็คือการเอาชนะความกลัวของเขานะครับที่ทำให้เขาได้แข็งแรงแล้วก็
เราเรากลัวเราง่าย
สู้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีดีโอเคมั่นใจสวยๆแล้วก็โอเคเรา
ดีขึ้น
ขอเบรกฟิลนิดนึงตรงนี้เราน่าจะเข้าใจชีวิตน้องเรา มากขึ้นแล้วนะว่าอย่างน้อยคนเรามันเกิดมามันเลือกไม่ได้นะว่า เราถึงแม้เราจะกำหนดชีวิตคนอื่นได้แต่เราไม่สามารถกำหนดกรรมที่เราเคยทำไว้ได้นะก็คืออันนี้ก็เป็นเหมือนวิบากกรรมที่น้องจะต้องชดใช้นะครับ นอกจากสักลายมือเศรษฐีแล้วยังมีอะไรอีก
นอกจากสักลายมือเนาะก็จะมีการลงหน้าหน้าทองค่ะการสักยานาคาระ
อืม อืม
อ่ะแล้วก็
ลงหน้าหน้าทอง
กับ
ช่วยอะไรเอ่ยช่วยอะไรได้บ้าง
ลงหน้าทองเนาะอยากดีขึ้น
รู้สึกอยากปรับเปลี่ยน
ใช่
อะไรที่มันเอ้ยเราดวงเริ่มอาจจะรู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
หน้าทองเนาะก็จะเด่นในเรื่องของ
อืม
ความหลงใหลค่ะผู้หญิงผู้ชายผู้ใหญ่
อืม
ทำได้ทุกอาชีพค่ะอย่างเป็นแม่ค้าเราเราลงหน้าหน้าทองไปก็เพื่อเสน่ห์ เสน่ห์การดึงดูดลูกค้าแบบนี้ค่ะให้ลูกืค้าเข้าร้านเราเยอะๆแม้กระทั่งเป็นพนักงานทั่วไปใช่ไหมในการเอ็นดูของเจ้านายแบบนี้เพื่อนร่วมงานค่ะ
อืม อ ม มีอะไรเพิ่มอีกไหมเอ่ยนอกจากสักลายมือแล้วก็ปิดหน้าหน้าทอง
ตอนนี้ก็มีในเรื่องของลงอักขระที่กระเป๋าค่ะ
อืมเราติดตามอยู่เหรอเอฟซี
เหนียวซับกระเป๋าเหนียวซับอ่าเราก็จะดูวันเดือนปีเกิด
อ่า ตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะได้
เอ๊ะเหมือนจะอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะแต่อันนี้มีคนจองแล้วนะ
อ่า โอเค
เราจะต้องดูวันเดือนปีเกิดของลูกค้าสีที่ถูกโฉลกนะคะอย่าง
สนใจติดตามในเพจของ
สักลายมือ
อาจารย์ปอได้นะครับนี่น้องปอมีผลงานอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีในเรื่องของการได้รับรางวัลค่ะ
อืม
รางวัลล่าสุดก็รางวัลมณีเมฆาค่ะ
อืม
ด้านโหราศาสตร์ไทยดีเด่น
อืม
แล้วก็มีรางวัลอื่นๆอีกมากมายค่ะจะเด่นในเรื่องของด้านโหราศาสตร์แล้วก็ลายลักษณ์อัตลักษณ์บุคคล
อืม อืมก็เป็นทางที่เราถนัดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ยังไงขออวยพรให้กับน้องปอนะฮะว่าให้เดินเส้นทางนี้อย่างประสบความสำเร็จนะครับ โอเคสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้อาจารย์ปอฝากข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะฮะเกี่ยวกับ โรคมะเร็งนี้ด้วย ว่าเรา ทำยังไงเราถึงเข้มแข็งขนาดนี้
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะไม่ใช่โรคมะเร็งค่ะแต่มันคือจิตใจของเรา
อืม
เราเนี่ยจะต้องมีสติในการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มากขึ้นเพราะเราไม่รู้เลยว่า <coughs> แต่ละวันเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างแล้วก็ความเข้มแข็งของเราค่ะ
อืม อืม
อยู่ยังไงให้มันมีความสุขในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดแล้วเราจะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม เราไม่ใช่คนที่แย่ที่สุดในโลก
ถูกต้อง
เนาะ
มีใครหลายคนเลยค่ะที่แย่แต่ละคนก็จะแย่ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
บางคนอาจจะมองว่าทุกข์ของเขาเนี่ยมันหนักที่สุดแล้ว
อืม
แต่อย่าลืมว่าคนที่ทุกข์กับเราก็มีค่ะต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะเราถึงจะผ่านจุดจุดนั้นไปได้ค่ะ
หลักๆสำคัญเลยนะสุดท้ายคือ ยังไงก็คือครอบครัวนะฮะเคสนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับของอาจารย์ปอที่ผมอยากมานำเสนอใน วันนี้นะฮะยังไงทุกคนขอกำลังใจให้กับอาจารย์ปอนะครับ ฝากติดตามเพจอาจารย์ปอไว้ด้วยแล้ว
สักลายมือเศรษฐีนนทบุรีอาจารย์ปอค่ะ
โอเค วันนี้ คงลากันไปก่อนนะยังไงขอบคุณมากครับอาจารย์ปอ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะไม่ใช่โรคมะเร็งค่ะแต่มันคือจิตใจของเรา
อืม